วันนี้มาต่อเรื่องต๊อกดีกว่าครับคราวที่แล้วพูดไว้มีต๊อกคาวต๊อกหวาน แล้วก็โฆษณาไว้ไงว่าจะมีต๊อกอีกหลากหลายชนิดมาเล่าให้ฟังกันวันนี้เตรียมมาแล้วครับ
อืม ดีแซ่บ
คราวที่แล้วเราพูดถึงต๊อกปกกีแล้วก็บินแดต๊อกเนาะบินแดต๊อกเนี่ยหน้าตาไม่ค่อยเหมือนต๊อกเท่าไหร่ วันนี้มีอีกตัวหนึ่งที่เป็นของคาวเหมือนกัน ชื่อเนี่ยชื่อต๊อกนะ แต่ไม่ได้เป็นต๊อก ต๊อกไกบีชื่อเป็นต๊อกแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเนื้อครับเขาจะนิยมใช้เนื้อหมูเพราะเนื้อวัวมันแพง เอาเนื้อหมูเนี่ยครับมาสับผสมกับมันหมูอืมนิยมใช้เนื้อตรงคอ
อืม อืม
เพราะว่ามันจะมีติดมันเยอะมันจะนุ่ม
อุ้ยนี่เหมือนลาบก้อนบ้านเราเลยนะเนี่ย
คล้ายๆอย่างนั้น แต่ว่าอันนี้เราจะไม่ใส่เครื่องลาบไง
อ่า
แล้วก็มาผสมกันแล้วก็ใส่แป้งด้วย ผสมปั้นเป็นก้อนแล้วก็ไปปิ้ง ก็เลยตั้งชื่อว่าต๊อกไกบีแต่ไม่ใช่ต๊อกอร่อย
อร่อยไหม
อร่อยเลยชอบมาก แล้วอ้วนมาก มันหมูทั้งนั้น <laughs> หลายๆคนเขาก็จะไอ้ไหนๆชื่อมีคำว่าต๊อกไง
<laughs>
ใส่กิมมิกนิดนึงแล้วกัน เอาต๊อกจริงๆเนี่ยยัดเป็นไส้เข้าไปซะเลย
อื้อหือยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่
ยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่ใช่ บางร้านเนี่ยเขาทำไส้ชีสนะ พอไปปิ้งเนี่ยแล้วพอเรา
<laughs> โอ้
ตักเนี่ยชีสก็จะไหลเป็นลาวา
มีความชีสเบอร์เกอร์อ่ะ
ใช่มีความ meatball ชีสเบอร์เกอร์เนาะ
อืม
นอกจากอย่างอันเนี้ยชื่อต๊อกแต่ไม่ได้เป็นต๊อก แล้วก็มีที่เป็นต๊อกแต่ไม่ได้ชื่อต๊อกนะ
โอ้
คือในชื่อไม่มีคำว่าต๊อกอะแต่ตัวมันเป็นต๊อก
อืม
ตัวนี้ครับชื่อว่าซอยกี ซอยกีเนี่ยหน้าตาคล้ายๆปุยฝ้ายคล้ายๆสาลี่บ้านเรา
อืม
แต่ว่าตัวนี้ครับเนื้อมันจะเป็นแป้งข้าวเจ้า มันจะมีความร่วนๆแบบข้าวอ่ะในขณะที่ต๊อกตัวอื่นๆเนี่ยมักจะเป็นเนื้อแบบหนึบๆ
อืม
แต่ตัวนี้เนื้อมันจะร่วนๆ คือโดยส่วนตัวแล้วอ่ะชอบแบบปุยฝ้ายอะไรบ้านเรามากกว่า มันจะมีความเป็นเค้กกว่า อันเนี้ยพอกินแล้วเราก็เออมันก็ขนมนะ แต่ด้วยความที่มันเป็นข้าวอ่ะ บางทีเราก็รู้สึกเหมือนกับกินข้าวมากกว่ากินขนม
อืมเหมือนซาลาเปาไหมแบบนี้เนื้อซาลาเปา
คล้ายๆคล้ายๆเนื้อคล้ายๆกัน แล้วก็บางทีเขาก็จะทำเป็นรูปเค้กขึ้นมาเลยก็มีนะครับเดี๋ยวนี้
โอ้ก็คือเป็นแบบก้อนรูปเค้กเลย
เปลี่ยนหน้าตาประยุกต์ใช่ให้มันดูแบบทันสมัยขึ้นน่ากินขึ้น
อันนี้ดูดูเหมือนจะเลี่ยนหน่อยนึงเนาะใช่ไหม
นิดนึงนิดนึงแต่ว่าคนที่ชอบก็มีคนเกาหลีเขาไปกินกับชาไงพอกินกับชาก็อาจจะโอเค
อืม อืมแก้เลี่ยน
ตัวต่อมาอันนี้ชื่อว่าจอยพยอน ตัวนี้เป็นแป้งข้าวเจ้าเหมือนกัน แต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยก็คือจะต้องมีการเอามากดมาอัดขึ้นเป็นลวดลาย
อ
เป็นลายเส้นเฉยๆก็มีหรือว่าเป็นตัวอักษรเป็นลายดอกไม้ก็มีครับ
ื ม
แป้งตัวเดียวกันจากจอยพยอนเนี่ยเอามาทำเป็นอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นไส้นะครับ ลักษณะหน้าตาแบบนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับ คือเขาทำเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยวนะ
เนี่ยนะพระจันทร์เสี้ยว
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เพราะอะไรรู้ไหมครับ เนี่ยเป็นขนมประจำเทศกาลชูซอก ซึ่งชูซอกเนี่ยมันตรงกับไหว้พระจันทร์นั่นเอง คือไหว้พระจันทร์ของ จีนเนี่ยมันจะเป็นขนมกลมๆเป็นพระจันทร์เต็มดวงเลยแต่ว่าของเกาหลีเนี่ยจะเป็นทรงพยอนเนี่ยจะเป็นพระจันทร์เสี้ยว
อืม
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีไส้ด้วย
อืม
ไส้ก็แล้วแต่ที่บางคนก็อาจจะเป็นถั่วมั่งเป็นถั่วแดงเป็นเกาลัดก็มีนะครับเป็นพุทราแห้งป่นนี้แล้วแต่แต่ละที่ทำกันไปซึ่งก็มีความเชื่อกันว่าถ้าบ้านไหนที่ผู้หญิงทำทรงพยอนปั้นได้สวยเนี่ยในอนาคตผู้หญิงคนนี้จะมีลูกสาวสวย
โอ้นึกว่าจะมีสามีหล่อ
ไม่ใช่
บ้านกันทั้งประเทศอะไรอย่างนั้น
ไม่ใช่ นอกจากอันนี้ละก็ยังมีตัวอื่นอีกอันนี้คิดว่าหลายๆคนต้องคุ้นชื่อแน่นอนในเมืองไทยตัวนี้คือมีชื่อว่า Injolmi Injolmi เนี่ยจะเป็นแป้งข้าวเหนียวละครับตัวนี้คราวนี้เป็นข้าวเหนียวละแล้วไม่มีไส้นะแต่จะไปคลุกผงถั่ว
อืม
บางทีก็จะเป็นอาจจะไม่ใช่ถั่วเหลืองบางทีก็บางร้านเขาก็เปลี่ยนเป็นผงถั่วแดงมั่งเป็น พุทราแห้งเอาไปป่นก็มีนะ
นึกถึงขนมถั่วแปบเลย
อ่ะคล้ายๆแต่ถั่วแปบมันจะมีไส้เป็นถั่วเหลืองใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะไม่มีไส้ที่บอกว่าหลายคนคุ้นเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาเอามาประยุกต์ทำเป็นบิงซูด้วย
อ่าใช่
ก็จะชื่อ Injolmi บิงซูนั่นเองนะครับก็จะมีไอตัวต๊อกอันเนี้ยโปะอยู่แล้วก็เอาเอกลักษณ์ของเขาที่ต้องมีผงถั่วโรยเนี่ยมาโรยบนน้ำแข็งบิงซูอีกที
อืม
มีเป็น toast ด้วยนะในร้านบิงซูหลายร้านเนี่ยทำทั้งตัว Injolmi บิงซูแล้วก็ Injolmi toast เลย
ไอตัวบิงซูนี่ต้องระวังหน่อยเนาะดูท่าทางมีทั้งผงน้ำแข็งทั้งผงถั่วนี่กินเข้าไปจะสำลักได้
ใช่ มีมีมีคนสำลักคือคนชอบก็ชอบเลยนะคนที่ไม่ชอบก็ก็ไม่ชอบไปเลยบางคนบอกมันฝืดคอใช่ครับ
เหมือนจะฝืดคออืมแล้วอย่างนี้คือเขาราดถั่วแล้วเขาราดนมอะไรอีกป่ะ
แล้วแต่ร้านคือบางทีอ่ะเดี๋ยวนี้คนไทยติดขอให้ต้องมีต้องมีนมข้นมาให้ฉันหน่อยอ่ะคือหวานแล้วยังไงก็ขอราดนิดนึงอ่ะบางบางทีไม่ใช่อะไรนะตอนถ่ายรูปไงจะได้แบบดูมี texture อ่ะนอกจากนั้นแล้วมีต๊อกประจำท้องถิ่นด้วยต๊อกประจำท้องถิ่นที่ว่านี้คือประจำเกาะเชจูนั่นเอง
ต้องราดนม เออ มันสวยไง เกาะชื่อดัง
เกาะเชจูเนี้ยถ้าไปแนะนำว่าให้กินต๊อกประจำท้องถิ่นตัวนี้ให้ได้เพราะว่าหากินยากที่โซลตัวนี้ก็คือโอเมกีต๊อกครับตัวนี้เป็นแป้งข้าวเหนียวเช่นเดียวกันไส้จะเป็นถั่วแดงและล้อมข้างนอกด้วยถั่วแดงเป็นเม็ดๆอีกทีหนึ่ง
โอ้ ย
ถ้าคนชอบถั่วแดงคง enjoy เนาะแต่ถ้าคนไม่ชอบถั่วแดงก็อาจจะโอ๊ยอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่มีไส้อื่นเหรอ
ไม่มีไส้อื่นถ้าโอเมกีต๊อกเนี่ยต้องเป็นไส้ถั่วแดงแต่สิ่งที่เปลี่ยนได้คือข้างนอกข้างนอกเนี่ยไม่ล้อมถั่วแดงก็มีนะบางที่เขาก็จะเอาธัญพืชมาล้อมแทนก็อาจจะช่วยให้มี texture มีความกรุบกรอบมากขึ้น
อย่างนี้มันเหมือนโมจิไส้ถั่วแดงเลยนี่
คล้ายๆก็เนี่ยแหละญี่ปุ่นเกาหลีเขาก็จะไอ้นี่กันว่าอันนี้ฉันมาก่อนอันนี้ฉันก็มีของฉันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยทะเลาะกันแม้แต่เรื่องดอกซากุระก็ถ้าใครได้ไปเกาหลีแล้วอยากจะลองกินต๊อกโบราณสไตล์เกาหลีพวกนี้ถ้าเป็นต๊อกหวานนะครับแนะนำว่าที่ที่ไปง่ายๆเลยแล้วน่าจะไปเที่ยวกันอยู่แล้วก็คืออินซาดง
อืม อืม
ในอินซาดงเนี่ยจะมีร้านชาสไตล์เกาหลีเยอะให้ลองเข้าไปร้าน เอาเลือกร้านที่แบบใหญ่ๆหน่อยจะอาจจะมีเมนูต๊อกเยอะแล้วก็ลองเปิดเมนูดูมักจะมีรูปเพราะว่ารองรับนักท่องเที่ยว
คือถ้าเป็นพี่นะไม่เปิดเมนูดูเพราะว่าพี่จะแคปหน้าจอที่เนี่ยขึ้นซับไว้ให้เนี่ยอยากกินตัวไหนแคปแล้วก็ยื่นให้ดู
แล้วก็ยื่น นะเผื่อว่ามีไหมมีไหมอย่างนี้ใช่ครับแล้วร้านพวกนี้นอกจากต๊อกแล้วก็จะมีชาเกาหลีประเภทต่างๆด้วยเดี๋ยวไว้เอาเรื่องชามาเล่ากัน
เออ อืมดี